นะครับน้าหน้าตกปลานะครับ วันนี้มาพบกับช่องพี่ยา ฟิชชิ่ง Thailand นะครับ วันนี้เรามาเลาะนี่นะครับหมายคลองนะครับ นี่ครับ หมายคลองธรรมชาตินะครับ เรามาเลาะดูนะครับ วันนี้ ว่าจะมีแต้มไหมนะครับ นี่ครับหมายครับ โอเคครับ ติดตามชมดูนะครับ วันนี้ว่า จะได้กี่แต้มนะครับโอเคครับ โดนครับ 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 กัดแบบนี้นะครับ ไม่รอดนะครับ ไซส์ก็ประมาณตัวเมื่อกี้นะครับ นี่ครับไซส์ครับ ประมาณตัวเมื่อกี้เลยนะครับ ประมาณสองขีด โอ้ไซส์นะครับ เท่าเหยื่อเลยนะครับไซส์นะครับ นี่ครับ ไซส์ก็ประมาณสองขีดนะครับ นี่ครับ เราหา ตัวกระต่อนะครับ นี้ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ก็ได้สองแต้มนะครับ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ ตรงนี้หาไซส์ใหญ่ๆไม่ค่อยได้นะครับ มีแต่ไซส์สองขีดนะครับสองขีดสามขีดนะครับ โอเคครับไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ